ได้ไหม
ในไอจี
ไอจีหนึ่งกลุ่ม
ตอนเช้าไอจีตอนกลางคืนค่อย
หวาน
TikTok ค่อยว่ากันคนยังไม่ตื่น
เออเริ่ม
เริ่มเลยวางยังไงก่อนโทรศัพท์
ลองตั้ง ไม่ได้หรอกมาเลยนี่มาก็
ฮัลโหล แรงมากก็ไม่ได้หรอได้หรอเฮ้ยได้หรอ
จริง จริงนี่ไงเออ
ไม่ได้หรอเฮ้ยเราก็วาง
ใหญ่กว่าหรือเปล่า
เอาเท่ากันปะ
อันเนี้ยใหญ่กว่าเคสอันเนี้ยอันเนี้ยเล็กกว่าของมาแต่มาใหญ่
อ่ะ อันนั้นเล็กกว่า Good morning นี่ถ้าสมมติรถแบบ
ความเหรอ
อันนั้นนี่คือคว่ำเลยนะ
เออ
คิดถึงอ่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ
อุ้ยแป๊บเดียวสองพันสามคน
ทุกคนคิดถึง
คือแบบ
ตายละกาแฟเรา นี่ขอบคุณนะคะ มารีม่าจะแฮชแท็กพลังใบ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ แล้วก็จะทานให้อร่อย เราก็ควรกินกาแฟก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารัก แต่ว่าเปิดยังไงอ่ะ
นี่ไงเจาะตรงนี้เจาะตรงนี้มันต้องแกะหลอดหลอดก่อนแกะใช่ไหมแล้วก็เจาะตรงนี้เลยมันก็จะบุบลงไป
อ้าวเหรอ ไม่ใช่แบบเอากลับเข้ามาเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่นี่เจาะลงไปเลย อันนี้
น่าแกะเอ้ยฝากแกะหลอดหน่อยค่ะ คือสตาร์บัคมันให้แบบล้นแก้วเวอร์อะ
ระวังหกนะ
อันนี้ต่อได้เลยเหรอ
ได้เนี่ย
อ๋อ เออเขาฉลาดอะ มากินอะไรดูอร่อยไปหมด ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์บ้างดีกว่า
อืม อร่อย
คนไลฟ์ก็เยอะอยู่
อืม ชุดประจำชาติปังมากขอบคุณค่ะ เสียงเหมือนพี่เตยเลย
<laughs> อยู่ด้วยกันบ่อยไงเริ่มเหมือนกันแล้ว
เออ นั่งกับใครคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
มาละเราจะ ไลฟ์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 กันบ้างแต่ก็เดี๋ยวก่อนค่อยว่ากัน
เราต้องวางแบบ นี่เนี้ยมีอันนี้ด้วย ฮอทดอก เมื่อคืนสวยมากขอบคุณค่ะ
ขอนะ ไปถึงไว
ขอบคุณนะคะ ทุกคนตื่นเต้นอ่ะพรุ่งนี้จะแบบระเบียบวาทศิลป์แล้วโอ
ระเบียบแล้วอ่ะอืม้ไวมาก
ใช่ ฮอทดอกฮอทดอก ไลฟ์ไอจีแล้วรู้สึกสบายหู ทำไมอ่ะ แรงมากเลยร้ายอ่ะ ไส้กรอก
มีเสือยัง หน้างานมีเสือ
กินยังสวย อะไรอ่ะพี่บ้าไม่ได้ล้างหน้าตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมทำไมรู้คล้ายๆไม่ล้างอ่ะ
เสือ ตอนเต้ยลาก็ไป ลำโพงซ้าย ลำโพงซ้าย
ไม่ร้ายจัง
จบแล้วไปลำโพงขวา
อืมความลับก็จริงๆก็เก็บตาไว้นั่นแหละ
ก็มาหลังเวที
นี่เก็บไปไหม
วันไหนเมื่อวานเนาะไม่ได้เก็บเลย
อืม แรงมาก
เพราะว่าเป็นแบบมันหนักมากก็เลยอยากล้างออก
มันบอกว่าโอ้ตังซื้อบัตรหลายวันแล้วยังไม่ตอบเลยพี่มาก
แล้วมานอนพร้อมขนตาเลยเหรอ
ไม่เหรอ อืม
โหนอนสบายได้ไงแต่ว่าวันนี้ก็คือ
ฉันตุบไปเลยคือตุบเลยหลับเลย
เหรอ
หลับแบบกำลังจะโพสต์แบบขอบคุณมากคืนอ่ะ ขอบคุณแบบพี่ดีขอบคุณ
อื ม
ชูดขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณทุกคนว่าแบบเออเออ
เออ อืม
เออนั่นแหละที่เราแบบผ่านไปด้วยดีกับชุดประจำจังหวัดใช่ไหม
ใช่
ฉันตุบจ้ะแบตก็ไม่ได้ชาร์จเลยลาเอ้ยแบตก็ไม่ได้ชาร์จเออ
เออ เออ
หลับแบบ ตื่นมาทีโอ้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่น เกือบแล้วทุกคนไม่เห็นอะไรเนาะ
แอะฮะ ตกลง
อืม
เต็มเต็มเลยมันเนี่ยอร่อยมากขอบคุณค่ะ อืม ถึง
ไม่ได้ซื้อสายไม่อยากแต่ง
เฮ้ยซื้อบัตรแล้วเหรอเราดูพรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะ หัวโนย เอาไม่รับเหรอ
ไม่เดี๋ยวเราโพสต์รูปก่อนไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปก่อน
อืม เกือบขิด อร่อยไหม อร่อยนะ กินเป็นจะแซ่บครับ เห็นไหมร้าน <laughs>
ไม่เป็นไร
ความสะพรึงของคนตา
ดึงออกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะน้ำหวาน
กินอร่อยมาก อร่อยอยู่นะ อืม ขนตาหรือสาก ศาสตร์ ศาสตร์คืออะไรอ่ะ
คืออะไรหรอไหนอะ
ศาสตร์
กันศาสตร์ไงรู้จักกันศาสตร์ไหม
อ๋อ ไอ้สีเขียวๆอะไรป่ะ
เออเวลาที่มันแบบ
เราลามันยังไงใช่ไหมอ๋อ
เออเออใช่นั่นแหละกันศาสตร์
เวลากินไม่เป็นอุปสรรคของความสวย
จุ่มไปแล้วแต่มันไม่ออก
รักแน่นมาก
หิวใช่ไหมคะ สีปากซักมากขอบคุณค่ะ เอ้า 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 กินมื้อเช้าทำไม นี่ไง ไม่ทานค่ะที่โรงแรมมันไม่ทำ
สวยมากๆเลยงาม
ฮาร์รี่พูดเสียงทะลุไลฟ์เลย
ของพี่จะหายหมดเลย
เมื่อวานขนลุกมาก
ใช่ค่ะได้ดูเฉพาะ แต่ว่าก็ ก็ เท่าไหร่วะสองสองสี่เก้าใช่ไหมประมาณสองสี่เก้า
อะไรคือระวังแคนอ่ะ กินสะบัดเลย
ตอนตีสอง
ตอนนี้นะคะกำลังจะไป
กินส้มตำประมาณเที่ยงคืนเนาะ
ไปโชว์ดีซีนะคะไปซ้อม
จะทำตอนเช้า
อ๋อแคน
ตอนเช้าเช้า ไปแล้วสองรอบ
ระวังจุกว่างั้น อร่อยไหมอร่อยนะ ถ้าถามว่าวันนี้พี่มารีขึ้นรถยังน่าจะขึ้นแล้วค่ะ
ตอนเมื่อวานนี้เรา
เพราะเสียงให้ดีหนึ่ง อืม ไปแล้ว เมื่อวานสวยมากเลยขอบคุณนะคะ อุ้ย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  อืม กาแฟ เปิดเลย อ้าวก็ว่าทำไมมันไม่เลื่อน พี่มาขอไอจีมารีม่าหน่อย อันนี้เลยค่ะ หิวแง่ๆเลย ได้ร้องเพลงไหม มาไม่ได้ร้องใจเย็นๆทุกคนให้พี่อิงเขาร้องเนาะ ขึ้นคนแรก นางเอกหมอลำ พอได้นะ พอเต้นได้นะ ให้ฉันเลือกอะไรได้ไหม ตอนไลฟ์พร้อมกัน ใครไลฟ์บ้างอะตอนเนี้ย
สวยอยู่นะ
เมื่อวานสวยคนมากขอบคุณค่ะ
สวยอยู่
ตำนานทุกวัน <laughs> ดีใจนะคะ พี่มาได้อันดับสามของจอกจอก ดีใจมาก โอ้ตกใจ
เลอะเทอะมาก
<laughs> ท่ายาวยาวคืออะไรอ่ะ
อ่ะ คือจะถูกไป
พี่มายิ้มแล้วน่ารักโอ้ตอนนี้หน้าบานมาก
สวยสะกด
จริงไง มิสแกรนด์แพร่ไฮดี้บ่นอะไร
ลูกอิน
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะลูกอินนะคะชื่อเล่นชื่อน้องหมา
อืม มารีหนูดีไลฟ์ในไอจี
นี่ไง
เยดี้ไลฟ์ในไหนอะ
ดูสิตึกสปูเขาที่เราเนี่ย
ซี เอฟ ขนตาได้บอ ได้ชานคอลเลกชันเลยค่ะ
รอติดตามแบรนด์ใหม่ของเราได้เลย
คำว่าสายตาหลอกกันไม่ได้ หลอกอะไรอะ
บันเทิง ไม่ได้นอน ไปแล้ว
มารีตกรถอีกแล้วเหรอ
ไปจริง
น่าไม่นะ พรุ่งนี้พี่มานอนแล้วยัง ยังไม่นอนค่ะ
สำหรับนางงามคนไหน
อ๋อ
เอง
ติ๊กตอกแต่เช้า
และอยากได้ส
พรุ่งนี้พี่มาร้องหมอลำไหม ทุกคน ถ้าพรุ่งนี้มาร้องหมอลำนะ
นอนอีกทีตีสี่
มาให้คอกี้ไฮดี้สิบตัวเลย
โอ้
แต่เบอร์เออฉันไม่ได้ร้อง <laughs> ถ้าได้ร้องอ่ะ
อ่ะเริ่ม
ก็คือให้คอกี้ไฮดี้สิบตัวเลย
จะบอกไม่ได้
ให้เตยอีกสิบตัวให้ทุกคนสิบตัว
ปลาเล็กปลา
เพราะฉันไม่ได้ร้อง ฟองน้ำร้อยเก้าเก้าส่งฟรีไหมคะ ไม่ฟรีค่ะ แต่ว่าถ้ามารับที่โรงแรมอ่ะ ได้
เล่นกับน้องแฟน
ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เป็นการที่เราเออ เอาส่วนแบ่ง เอ้ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็คือใช่ค่ะ หลังจากค่าหักค่าใช้จ่าย นอกนั้นเราเอาไป
ก็มึงมาเอาไปแล้ว
โดเนทให้กับโรงเรียนน้องๆที่เมืองแพร่ สีชุดแสบตามาก เออ สีชุดคล้ายกันเลยวันนี้
สี่จุดเจ็บปะ
เจ็บมาก
เจ็บใจอ่ะเจ็บใจ
อื ไม่รู้จะดูใครเลยมารีมาริมาไฮดี้ไม่รู้จะดูใครทุกคนเป็นพยานพยานอะไรอ่ะ พี่มาพร้อมเขานะมา
ไอ้ เมื่อกี้พิมพ์ตั้งยาวหายหมดเลยมันเด้งออก
จริงเหรอ
โทรศัพท์เป็นอะไร
เฮ้ยลองลองเขียนจะโพสต์รูปดิ
อุ้ยมันเด้งออกหมดเลยเมื่อกี้พี่มาเห็นว่าเตยพิมพ์ยาวมากแล้วคือมันหายไป
เออโคตรยาวอ่ะ โอ้ยเอ็นดูเขานะเตยอุตส่าห์พิมพ์ยาวมากอ่ะจะโพสต์แบบจะโพสต์อ่ะแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
หายไปแล้วคือจะโพสขอบคุณยาวเป็นนั่น
จริงเหรอโอ้ย
เศร้าไม่เป็นไรเดี๋ยวลงในไอจีก็ได้น่าจะได้
อ๋อ ลงในไอจีแล้วโพสต์เฟซ นี่ชอบลงในไอจีแล้วโพสต์เฟซ วันนี้คุณมายีใบแล้วยัง ไม่บอก นั่งรถไปไหนกันคะไปซ้อมค่ะสวยสบัดเลย โอ้ย ยิ่งรู้จักยิ่งรักมากขอบคุณนะคะ เห็นมากกิน อะไรเห็นมากกินก็หิวข้าวเลยอ๋อต้องไปกินข้าวนะทุกคนตอนนี้มันถึงเวลากินข้าวเช้าแล้ว บอกพี่เตยอัดเสียง
อัดเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อัดเสียงอะไร
อ๋ออัดเสียงไงอ่ะ
อัดเสียงอะไรคะ
อะไรภูเก็ตอ่ะใช่ค่ะมาเป็นคนภูเก็ต
เอ้ยแย่
ภูเก็ต ตาฉ่ำมาก แก๊งพลังไม้ปกติใครเป็นคนยีใบคะดี้เป็นคนยีใบค่ะ
ดูจากอาการก็น่าจะรู้นะคะ ว่าใครยี
ขอท่ายีใบหน่อย ขอท่ายีใบหน่อย สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ อยู่คันสองหรือคันหนึ่งเราอยู่กันคันที่หนึ่งเอ้ยคันที่สองนะคะ อัดเสียงโพสแทนจะได้ไหมคะ หรอ หรอไม่รู้อ่ะ พี่เตย
ค่ะ มาพูดใต้ได้ไหม
ไม่ได้ อ๋อ มาไฮดี้ชาเป็นคนภูเก็ตทั้งสามคนเลยไหมคะใช่ค่ะพวกเราเกิดที่ภูเก็ตกันหมดเลยค่ะ พี่เตยคนมีความรักเอ้ยอะไรอะ
อะไรเปล่าเลยปกติ
อะไรอะรักอะไรอะ
รักเอยเตยหอมเหรอปกติมาก
อืม
เป็นคนมีความรักให้ตัวเองนะคะ
เฮ้ยตรงนี้แสงสวยอะ
เนาะแสงมันเข้าไง อยากส่งครกให้เลย อ่ะเสียงพูดมันจะพิมพ์ได้เหรอคะ ทำยังไงอ่ะ คือเราพิมพ์พิมพ์ไปยาวๆใช่ไหมแล้วอยู่ๆอ่ะคือแบบพอเรากำลังจะโพสต์ปุ๊บอ่ะมันเด้งออกจากแอปเลยอ่ะแล้วพอเรากลับเข้าไปในแอปปุ๊บอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบ กดเข้าไปแล้วมันบันทึกอยู่ในฉบับล่างอ่ะมันก็เลยหายไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันเด้งออก อืมรักคืออะไรคะพี่เตย
อืม
รักก็คือรักไง พูดแทนทีมไง
อ๋อ
อืมได้ได้ได้ มิสแกรนด์สตูลอยู่ไหนคะนี่ไงคะอยู่นี่ไงคะ
คนไหนมิสแกรนด์สตูล
ยิ่งรู้จักยิ่งรักพลังใบ
โอ้ยขอบคุณนะคะที่รักและเอ็นดูเรา ทุกคนเดี๋ยวมาก็จะลงไลฟ์แล้วตอนนี้กี่นาทีแล้วสิบห้านาทีแล้ว ขอไปงีบสักนิดแป๊บหนึ่งนะคะ
ไลฟ์
Morning แต่เช้าเยไฮดี พี่เตยเห็น มิสตูนไหม
ก็อยู่นี่
อืม มาว่าเขาไม่เห็นอ่ะเตยทำไงดี
ทำไงดีหรอ
อ๋อ ต้องมาต้องมาหาเราปะ
เสียใจนะต้องคง อืมต้องมาหาเราแหละถ้างั้นน่ะ
พรุ่งนี้ต้องมาหาแล้วปะระเบียบวัฒนศิลป์อ่ะอุ๊ย
จริงมันม่วนมา
บัตรหมดแล้
ก
วอุ๊ยบัตรหมดแล้ว
อุ๊ยกลุ่มปิดยังมีอยู่ไหมนะกลุ่มปิด
มีราคาเท่าไหร่นะโอ้
ไหนนะ อุ๊ยมันถูกมา
ถูกมาก
กแค่เนี้ยไปตามเอา
มาพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม สองสี่เก้า
วู้ สองสี่เก้าแบบถูกแง่แง
ใช่
่
คือที่แบบจริงๆอ่ะมันจะฟรีก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีลิขสิทธิ์เพลงของเขาทำให้เราต้องแบบว่าเออนิดนึง
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่ามันมีรอบอื่นๆอีก อย่างเช่น preliminary oh my god
ใช่
and finals oh my god
เยอะมากจุกๆแต่ละรอบ
ดู ใช่ ดูฟรีนะคะ ดูฟรีได้ที่ Miss Grand
มาแลนด์
Thailand ที วี YouTube นะคะ
channel นี้เท่านั้นนะคะบอกเลยว่าปังปริเย่ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ใช่ ใช่ ปัง ใช่อ่ะปังสวย
แบบฉ่ำแบบสับแบบใหม่แน่นอนทุกคน
ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากมาเห็นพวกเราตอนนี้ preliminary บัตรยังมีแปดร้อย
ใช่แปดร้อยเอง
แล้วคือแปดร้อยนั่นนะคัดคือ prelim มาคัดยี่สิบคนสุดท้ายแล้วนะทุกคนนั่นคือวันสำคัญมากเลยนะ
อืม ใช
ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ
่
วันนั้นน่ะสำคัญที่สุดเลยใครจะได้ไปยืนยี่สิบ
จริง
และพอมายังมีบัตรแปดร้อยกับพันห้าแต่ final หมดแล้วนะจ๊ะ บัตรพันห้าเหลือแต่บัตรสามพัน
อืม จริงทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะต้องมาให้ได้นะคะมาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทุกๆคนเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่สามตัวตรงออกแน่นอนสองสี่เก้าเริ่ม
เลิศ เลิศโอ้เมื่อกี้แบบ
นึกว่าแบบจะแถมมาแบบตกใจเลย
ใช่ อย่านะ อย่านะคะ
สวยพง <laughs> ตาเตยไหวเปล่าไหวค่ะปกติเลย ขายของเก่งไม่ไหว
โอ้โห
เริ่ม
สองสี่เก้าพันคูณพันใจเย็นๆนะทุกคน
เออใจนะตอนนี้ไม่มีระบบดูดนะคะต้องไปที่ Facebook Fanpage นะคะ
ใช่
Miss Grand Thailand
ทุกคนเขาบอกว่าอยากซื้อหวยนี่เลยหงทอง ดอทคอม
ใช่ถูกแบบ
แปดสิบบาท
ถูกแบบถูกถูกแบบโอ้โหถูกอะไรขนาดนั้น
แปดสิบ
แล้วแบบ เนี่ยคือแก๊งเราแก๊งพลังใบก็รับโชคไปแล้วนะ
ใช่
ชาลอตก็แตกไปแล้วมาก็
ชาลอตได้เท่าไหร่ งวดที่แล้วสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
มาได้แปดพันงงมากถูกสามตัวหน้า
โอ้โห คือมันอะไรขนาดนั้นน่ะเออ
ชีวิตนี้ไม่เคยจะถูก
อยากให้
แล้วก็ มันมีอีเวนต์นี่มันมีมันมีกิจกรรมให้ทำอะไรอะ
มีคนบอกว่าอยากให้เตยสร้างตำนานตกรถ
ใจเย็นค่ะ
ใจเย็นเนาะ
ไม่น่านะตกรถเนี่ย
มันเหนื่อยนะทุกคน
เออ
ตาพี่ฉ่ำเหมือนคนมีความรักตาใครคะตาม่าเหรอ
ตาพี่เตยหรือเปล่า
ตา
ตาเตยหรือเปล่า
อ่าสับๆไปเลยสู้ๆทำเต็มที่เป็นกำลังใจให้เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ชุดเมื่อวานของแต่ละคนให้เรียกรวมๆว่าชุดกันซีน
ซีนเลยสิคะแต่ว่า
ชุดกันซีน
นี่ชอบชุดใครมากที่สุดเตยชอบชุดใครมากที่สุด
นี่เหรอนี่ชอบนี่ชอบ ถ้าในถ้าไม่ใช่ในแก๊งเรานะ
อ่า
นี่ชอบชุดของข้าวหลาม
อ
ข้าวหลามอ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่ชัยนาทอ่ะเอ้ยชัยภูมิ
ืม
ชัยภูมิอ่ะที่เป็นแบบว่าเดินออกมาเป็นกระติบเออเป็นกระติบอ่ะ
อ๋อ กระติบป่ะ เออกระติบอ่ะ
แล้วเปิดออกมาเออนี่รู้สึกว่ามัน create ดีอ่ะทุกคนนี่ชอบ
นี่ชอบของสุรินทร์นี่ชอบช้างอ่ะเขา present ได้ดีมากเลยอ่ะ
ช้างใช่ไหม น่ารักอันนั้นก็น่ารักด้วย
ใช่
คือเกมแบบ
น่ารักแล้วแบบ
เกมแบบเก่งมาก
พูดเก่งมากพูดแล้วขนลุก
จะเป็นจะเป็นแบบเหมือนเป็นหมอหมอคราวที่คราวที่แล้วชุดชุดชาติพันธุ์อ่ะ
คราวที่แล้วก็เป็นหมอเออแม่หมอ
ชุดชาติพันธุ์อีสานก็คือตีบทแตก
อันนี้ก็ตีบทแตก
แล้วอันนี้เป็นน่ารักก็คือแบบอืมเขาแบบมาได้หลายทางมากๆนี่คนหรือนางฟ้าก็ต้องนางฟ้าแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
นางฟ้าตกสวรรค์
เมื่อวานชุดแก๊งพลังใบคักสุดๆน้ำเพชรน่ารักค่ะใช่น้ำเพชรน่ารัก
แต่ละคน อ๋อน้ำเพชรน้ำเพชรอยู่ไหน
น้ำเพชรอยู่อีกคัน
อ๋อโอเคนึกว่าน้ำเพชรตกรถ
ถ้าตกรถนะนางจะไม่ นางก็จะวีนแตกละ
ใช่นางก็จะไลฟ์นางก็จะวีน
เออ เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่ามีคนเอาคลิปมาไปลงว่าเออทำไมป้อนข้าวหรือป้อนอะไรสักอย่างกับพี่ปุณป้อนอะไรพี่ปุณ
อะไรอ่ะ อ๋อ
แล้ว
ไม่ก็วันนั้นไงก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะที่เราไป
อืม
เราได้มีโอกาสไปเดทไงเออเดทเจ็ดคนก็แล้วกันก็คือมีโอกาสไปเที่ยวอ่ะพาพี่กุลไปเที่ยว
อืมอืม อ่า อ่าเข้าใจได้แล้วยังไงเกิดอะไร
แล้วคราวเนี้ยเหมือนเขาก็ให้ป้อนพี่กุลไงเออว่าแบบเว้ยพี่กุลจะกินของใครแล้วมาก็แบบยื่นให้แล้วพี่กุลก็หยิบของมา
อ่า อ๋อ หล่อนมีพิรุธมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนอื่นก็ยื่นให้ไม่ใช่หรอ
ป้อนข้าวเสร็จ เอาก็เราอยู่นะก็เราจ่อปากเขาสิเออเราก็ฉลาดหน่อยเราก็ไปจ่อปากเขาเลยเราก็แบบกินเถอะพี่
อ๋อเราจบ อืม ทำไมอ่ะคนอื่นๆคือแบบแค่นี้หรอประมาณแค่นี้
เออมาแบบ
บังคับเลย
ไม่เราก็ต้องฉลาดไงคือจริงๆอ่ะ
อ่าถูกต้องมันก็ต้องเป็นแบบสัญชาตญาณอยู่แล้วฉันก็ต้องงับอันที่มันแบบ
ไม่ มันคือแจ่วฮอนใช่ปะแล้วมันร้อนเว้ยแล้วเพื่อนเขาก็แบบเอาจากเตาอ่ะฉันก็ฉลาดสิฉันก็หยิบมาไว้แบบ
อ่าฮะ เออ
สักแป๊บหนึ่งอ่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสิ่งนี้ค่ะอะไรไงต่อ
ฉันก็หยิบออกมาแบบผึ่งไว้สักแป๊บหนึ่งเข้าใจปะให้มันหายร้อนแล้วก็บอกพี่เขาว่ากินของหนูสิมันหายร้อนแล้วนะ
เอ้ย รายกาดอ่ะ
อ๋อเราต้องเราต้องทำอะไรวางแผน
โคตรจะแพรวพราวเลยอ่ะเอาดีๆเขินสะบัด
เขินสะบัดเลยร้ายที่มาชนะ
โครงโครงการมาชนะ
ชนะ ใครไม่ชนะไม่รู้
ป้าขายข้าวสามล้านคนแล้วเหรอสามล้านคนดูแล้วอ่ะที่ฉันที่ฉันตักข้าวอ่ะใน TikTok อ่ะเออ
จริงเหรอ
ที่
เฮ้ย
สามล้านคนดูใน TikTok เธอฉันแบบอ้าย
ในชีวิตนี้ไม่เอาตรงนั้นในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะถึงล้านอะ
โอ้ยเธอ
แบบทำอะไรก็แล้วแต่คนดูถึงล้านอะ
เฮ้ยคือแบบเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่มากตั้งแต่มาเนี่ยเข้ากองแกนอะ
คุ้มเนาะ
แพรวพราวลูกสาวแพรวพราวมากเห็นไหม มากกุลหนึ่งเออ
ไม่เอาไม่เอาทุกคน เดี๋ยวพี่เขาตกใจ
<laughs> แบบแซวๆแบบว่านิดนึงได
เออแซวเล่น แซ้วได้แต่ว่าอย่าไปจริงจังนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาตกใจทุ่กคนเราไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขาจริงๆใช่แล้วนี่
ใช ต้อง ไม่ได้คิดอะไร
เออไม่ได้คิดอะไรจริงๆเดี๋ยวพี่เขาตกใจ
โอเคถึงละ
ทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวมาต้องไปแล้วนะคะ
สาม
บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์อีกอาจจะตอนเที่ยงไหมไลฟ์ TikTok กัน
ได้ เพราะว่าวันนี้ก็คือไม่ได้มีภารกิจอะไรปะ
แต่ว่าเราต้องหาวิธีไลฟ์ด้วยกันเว้ย
ใช่
ใช่ โอ้ เราอาจจะตอนที่เราอาจจะไลฟ์ TikTok กันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวว่ากัน บ๊ายบายนะคะวัน่นี้
ใช บ๊ายบาย